ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงกลางสัปดาห์ลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโปรแกรมเพียบเลยนะครับ วันนี้คู่ที่น่าสนใจผมเลือกเกมปาฟอสกับบาเยิร์นมิวนิกมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับ คู่นี้คิกออฟตีสองตรงนะครับ ก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ แลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะ เข้ามาแชร์ทัศนะแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ตามหน้าจอเลยนะครับ มาเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับ เป็น matchday ที่สองนะครับ ปาฟอสเป็นทีมดังจากไซปรัส เกมล่าสุดก็ชนะทางด้านนิโคเซียมา สองหนึ่ง ในลีกนี่ไร้เทียมทานนะครับ ชนะรวดเลย ส่วนทางด้าน ยู ซี แอล เกมแรกเนี่ย ก็ปาฟอสเองก็บุกไปเสมอโอลิมปิกอส ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ฟอร์มในลีกก็ถือว่าดี ฟอร์มใน ยู ซี แอล เกมแรกก็ดี ส่วนบาเยิร์นอันนี้ก็ไร้ที่ติครับ ชนะรวดทุกเกมนะฮะ บาเยิร์นในเกมแรกที่เล่นใน ยู ซี แอล ก็ชนะเชลซี สามหนึ่ง นัดล่าสุดในบุนเดสลีกากดเบรเมนไป สี่ศูนย์ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันในการลงเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับ ชื่อชั้นเนี่ยบาเยิร์นดีกว่า วันนี้บาเยิร์นจัดเต็มแน่โดยเฉพาะเกมรุกครับนำทัพมาโดยแฮร์รี่เคน โอลิเซ่ แซกนาบี้ และก็ทางด้านหลุยส์ดิอาส มิดฟิลด์คิมมิด มีทางด้านพาฟโลวิชนะครับ เกมรับโจทันทา อุปาเมกาโน ซาชาบูอี้ คอลาดไลเมอร์ ประตูเป็นทางด้านนอยเออร์ ส่วนปาฟอสมีนักเตะยังดังดาดาวิดลุยครับ อดีตนักเตะเชลซี ก็ลงเล่นให้กับปาฟอสอ่ะยืนเป็นเซนเตอร์แบ็ก ผมก็ยังชอบความร้อนแรงของบาเยิร์นอยู่นะครับ คู่นี้ชื่อว่าบาเยิร์นดูดีกว่าทุกขุมกำลังปาฟอสอาจจะสู้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเรื่องระบบทีมเวิร์กความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ความร้อนแรงของแฮร์รี่เคนช่วงหลังยิงประตูเป็นว่าเล่น วันนี้ถ้าสกอร์แรกมาเร็วผมเชื่อว่าน่าจะถล่มปาฟอสได้นะครับ สามลูกผมเชื่อว่าน่าจะยิงถึงคู่นี้เชียร์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปได้เลยนะครับ ไม่น่าจะทำให้แฟนบอลผิดหวังนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่อิตาลีครับ เกมงูใหญ่อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านเจอกับสลาวิปรากทีมดังจากเช็กอ่ะอินเตอร์มิลานเล่นในบ้านที่จูเซปเป้มิอัสซ่านะครับ ก็ต้องการเก็บสามแต้ม วันนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะไล่ถลุงไล่บทไล่บี้สลาวิปรากแบบขาดลอยเหมือนกัน สองลูก ผมเชื่อว่าอินเตอร์น่าจะทำได้นะครับ สองคู่ค่ำคืนวันอังคารที่ สามสิบ ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผมเลือก สอง ทีมใหญ่เลยนะครับ เลือก สอง ทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า คอบอลแฟนบอลอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ สอบถามข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์เข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะก็ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามหน้าจอเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ